ปิดเลย
โอ้ย มา ตักใส่จานเลยครับ
อ๋อตักใส่จานเลยครับ
ก่อนอีไปชมคลิปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นำเด้อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร
โอ้ย อะไรนะ
สวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สายชิวถอกหมดครัว วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไร เดี๋ยวเราไปถามเชฟ จกกันนะครับผมเชฟประจำช่องสายชิวถอกหมดครัวอ่ะก่อนที่ไปส่งคลิปก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมนำในเด้อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเอาเชฟวันนี้เห็นยังกินเนี่ย
โอ้ยครับ กราบสวัสดีครับเชฟโจ๊กเหมือนเดิมครับ
<laughs> วันนี้เห็นยังกินเนี่ยเชฟ
มา อาหารบ้านๆมื้อนี้
เอาอาหารบ้านๆดิเห็นยังกินล่ะ
ผัดลูกชิ้นครับ
เดี๋ยวผัดลูกชิ้นเอา
ลูกชิ้น
อ๋อลูกชิ้นมาผัดลูกชิ้นในเฮากินครับผม อ๋อ อันนี้มันยังครับ
เกลือครับผม เกลือ
เกลือ
อันนี้ เก๊กฮวยครับ
<laughs> อันนี้น้ำเก๊กฮวยครับผมเอาครับผมน้ำเก๊กฮวยครับผม
เขาเปิดไฟประมาณนี้เลยครับ
นี่ครับโอ้โหผมเป็นเชฟต้องเอาความชื้นอุ้ยโอ้ไหวดิเชฟเนี่ย
อืม
เชฟซีอันนั้นอย่างเดียวเลยนี่ครับ <laughs> เชฟจกกินน้ำเก๊กฮวยครับผม เป็นอย่างไรเชฟชื่นใจบ่ <laughs> เชฟจกกินน้ำเก๊กฮวยครับผม เป็นอย่างไรเชฟชื่นใจบ่ เอามื้อนี้ผัดแซ่บๆเด้อ
เป็นกลุ่มมา
สิผัดกะเพราลูกชิ้นให้กินครับผม
หลังจากที่ ช่วงนี้ก็ติดภารกิจงานหลายเลยครับผม
ครับผม
เราไม่ค่อยได้อัพคลิปลงนะครับ
หลังจากที่ว่าติด ภารกิจงานหลายครับผมเอาเชฟ โอ้จะดี
ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงแล้วนะครับผม
เอาใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับ โอ้ ว่าที่นี่พอใส่น้ำมันแล้วก็ใช้ยังเชฟ ต้องรอให้น้ำมันมันแห้ง
เดือดน้อยเดือด
มันเดือดก่อนแม่นบ่
ไฟแข็ง
มาครับผู้ชม FC คนใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็มากินนำกันกับผมผัดกะเพราลูกชิ้นครับผมวันนี้
นี่ครับผม เครื่องของเรานะครับ โอ้ย
ดู โอ้ครับผมโหดีครับเครื่องผัดกะเพราของเราก็จะมีพริกใบกะเพราครับผม
ใส่
ดูครับใส่พริกแห้งลงไปครับผม ถ้าพริกบ่แห้งแล้วเชฟ
พริกมันแห้งกับเปียกนะครับ
<laughs> ต้องเอาไปตากก่อนบ่
เอาไปตากครับ
ดูครับผมโอ้ยเด็ดดีครับ เด็ดดีแล้วครับผม วันนี้อันดับแรก
แต่ว่า กว่าพริกกระเทียม
<coughs> นี่ครับเชฟ
ตัว มันขึ้นไหมครับ
โอ้โหตากอกันสมัครแล้วครับผมโอ้ไหวครับ
จามใส่นะครับ
<coughs> จามแล้วครับผม กิน ผัดพริกกับกระเทียมหอมอีหลีครับผม
โอ้ยครับ
โหดอีหลีครับผม กินพริกกับกระเทียม ลูกชิ้นที่เชฟจกหั่นไว้ครับผมอ๋อใส่ลงไปเชฟ
กินหมูนะครับผม
นี่ลูกชิ้นหมูนะครับไม่ใช่ลูกชิ้นหมานะครับผม
นี่ครับโอ้ย
โอ้โห
ใส่ครับคลิปนี้ครับบอกเลยเนี่ย
โอ้โหไปดังเป๊ะเลยมาดังผมแดงไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนี่สิ ไปดังขนาดวะ โอ้โหไปดังเต็มเลยมา ดังผมแดงไปแล้วเนี่ย
แม่นเดียว เอา
ดังแดงไปแล้ววะเอาครับผม
เราก็ทำกับข้าวแบบ ชิวๆนะครับผม
อันนี้กับข้าวชิวๆนะครับสายชิวทองมันควานะครับผม ครับ
ใส่เกียร์เข้าไปนิดนึงนะครับ
อันนี้ก็ใส่เกลือนะครับถ้าใส่แล้วก็จะมีเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5
อย่าใส่เยอะนะครับมันหวาน
อร่อยนะครับผม อันนี้ใส่หน่อยๆครับผมถ้าใส่เยอะแล้วมันสีหวานครับผม ต่อไปก็จะเป็นเค็มครับผม อันนี้ใส่หลายก็เค็มหลายใส่หน่อยก็เค็มหน่อยครับผม
สามตอนเนาะเอาแซ่บ
เอา <laughs> ได้เบิดเลยได้หมดถ้าสดชื่นเชฟ โอ้โหดีลี
นะครับ
<laughs> ดีครับ
โอ้รสดี
อันนี้รถห่างครับผมใส่รถห่างลงไปครับผม <laughs> บ่ซ่อมจะเคลียร์รถคดีก็ได้โอ้
แค่พวกผัดพวกอย่างนี้ขาดไม่ได้คือรสดีกับพวกซอสหอยนะครับผม
นี่ครับ เบิ่งครับเดี๋ยวนี่ครับโอ้โหผัดลูก ชิ้นนะครับผม เป็นตาแสบหลายครับมื้อนี้โอ้ยแสบอีหลีเด้พี่น้อง
นี่ อันนี้น้ำตาลทรายขาวนะครับผม
โอ้อันนี้น้ำตาลครับผมอ้าวใส่ลงไปครับผมไป
ให้แซ่บหน่อย
ใส่หลายแสบหน่อยใส่หลายก็แสบหลายเอา
ท่านผู้ชมนี่งงเนี่ย
เอาครับผม เนี่ยอันนี้ซอสหอยนะครับผม
ครับซอสหอยใส่ลงไปเลย
เราไปกันมาจากระยองครับผมซอสหอยนี่ เพื่อให้ทั่วกับนั้นมันสุกเนาะเชฟเนาะ
เพื่อให้ตัวกับหมกพริกมันสุกนะครับผม
ดีครับเชฟโจครับผมเฮ้ย
นี่ครับ โอ้ย
ใส่หมวกแดงคือเขาครับผม
หมูน้อยหมวกแดงนะครับผม
นี่ได้เลื่อนยศแล้วครับเป็นหมวกแดงแล้วครับผม
เอา
จากแต่ก่อนว่ามีหมวกใช่ครับ ครับผม เดี๋ยวมาติดตามตอนที่มันสุกครับผม โอ้โห ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับผม สำหรับผัดลูกชิ้นใช้ถั่วฝักยาวใส่พริกใหญ่กันแล้วนะครับ อ๋อ เบิ่งดิ
ไป
อ๋อ ต่อไปใส่มันยังเชฟ
ใส่กะเพราครับ
เอาต่อไปใส่ใบกะเพราครับผม โอ้ ได้ที่เลยวะ เชฟเอ้ย คือหอมไตดังทวนๆเลยวะ หิวข้าวแล้วดิเนี่ยเชฟ
หิวเลย
หิวอีกแล้วด
เดี๋ยวจัดให้เลยเหรอ
ิ เบิ่งครับ
แซ่บเลยครับ
โอ้ย ดูครับผัดลูกชิ้นครับผมโหดอีหลีครับ อ๋อหอมอีหลีครับหอมมายัน หนาซอยคุณนะผู้ชม นี่ครับ
โอ้นี่ครับ
โอ้โห ผัดกะเพราลูกชิ้นโดยเชฟจก
ง่ายๆนะครับผมเมนูนี้
ครับผมสายชิวทองหมดครัวครับผม
สามารถทำกินเองได้เลย
นี่แหละครับเมนูง่ายๆครับผมโดยเชฟจกสายชิวทองหมดครัวครับ จัดให้แล้วครับวันนี้โอ้โหฟังเสียง <laughs> ระพี กระทบกระทะครับ
เอาน้ำไหมวะ
โอ้ดีๆครับเอาเชฟโจก ได้ไปเลย
เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะครับผม
เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะครับผม
จะได้ซดน้ำกันนะครับ
พอได้สดน้ำนะครับอันนี้เป็นน้ำสิงนะครับผมว้าวเชฟเอ้ยน้ำเก๊กฮวยอีกแล้วครับผม เอา เก๊กฮวยกับเก๊กฮวยวะ โอ้เป็นยังไงเชฟชื่นใจบ่
มีอะไร
ชื่นใจหลายไหมเนาะครับ
แห้งเลยวะโอ้เขาได้เขาได้
โอ้เขาทายหลีวะ นี่ครับผัดกะเพราลูกชิ้นครับผมโ
เอา ดูกันดิเลย
หดีๆครับเอาสุกแล้วครับปงตัวเชฟ
ปิดไปเลย
ปิดเลย
โอ้ย
อุ้ยพร้อมเสิร์ฟขึ้นจานครับผมสุกแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ย
นี่ครับสุกแล้วครับท่านผู้ชมเอาเสิร์ฟขึ้นจานเลยฮะเชฟ โอ้ผัดกะเพราลูกชิ้นครับผมวันนี้
มาครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆนี่มาแซ่บๆ
มา
จัดให้ครับ
แซ่บๆน้ำกันเลยครับเชฟจกสายชิวทองมันควนแล้วครับแซ่บไม่ต้องห่วงครับผม อ๋อครับผม
ผัดเผ็ดโอ้เป็นผัดเผ็ด่
แซ บอีหลีครับผมแซ่บฝีมือเชฟจกนี่แซ่บอีหลีอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ
นี่ครับ หน้าตาครับ
โอ้โหเบิ่งหน้าตาครับโอ้โหหอมบ่เชฟ โอ้ไต่ดังทันทวนเลยวะ
เก่งเลยวะ หัวหน้า
ไต่ดังทันทวนเลยวะ
โอเคเดี๋ยวเอาลงไปติดตาม
อ๋อนะครับผมหลังจากที่เราเสิร์ฟขึ้นจานเรียบร้อยมาที่นี่เราก็สิมาทำการกินข้าวกันนะครับผม
มาครับ
นี่ครับผัดกะเพราลูกชิ้นนะครับผม
แซ่บๆ
โอ้โห
โอ้ยเข้าบักไหลนะครับ
บักยางหลายเลยครับข้าวโอ้ยดูครับอ๋อครับผมโอ้โห
นี่
นี่ครับเชฟโจครับผมโอ้โห มากินโชว์ครับผมโอ้โห โหดีลีครับ เป็นยังครับผมเป็นยัง หอนดีครับโอ้โห เป็นตาแสบอีหลีว่าพี่น้องเอ้ยมึงดิ
ผัดได้ไหม โอ้ยมามา
ผัดกะเพราลูกชิ้นครับผมเอา
มา
โอ้โห โอ้ย บ่ต้องห่วงครับ แซ่บหอมเตะดังตากล้องเลยครับผม
ตามสั่งครับ
โอ้โห ครับผม อาหารตามสั่งนะครับ โอ้
โอ้ย เบิ่งครับ
โอ้ย หัวเตา เอาเชฟ แล้วบ่มีน้ำเก๊กฮวยติเชฟ โอ้ย น้ำเก๊กฮวยดี มันจั่งเข้าบ่ติดคอ
แซ่บอีหยัง
นี่ครับ นี่ครับ
น้ำซุปครับ
น้ำซุปครับผม เอากินน้ำซุปดี มันจั่งบ่ติดคอ มันจั่งแซ่บๆ โอ้โห ใส่น้ำซุปเข้าไปอีกครับผม โอ้โห เป็นจั่งใดครับ โล่งเลยแม่นบ่
ครับผม
โอ้ย บ่ไหวแล้ว ตากล้องหิวแล้วกันครับผม นี่ครับ
คลิปนี้ก็สั้นๆ
ผัดกะเพราลูกชิ้นครับผม เอาครับ เอา นี่ครับ เชฟโจ๊กใส่ให้เบิ่งแล้วครับ สำหรับ FC ผู้ชมคนใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นะครับ
นะครับ
จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พวกใหม่ๆ ก่อนใคร กดให้ได้ครับ
ครับ ที่หน้าใหม่ก็ เขา
ได้หน้าใหม่
ใจให้แน่นะครับ
กดถูกใจให้ได้ครับ
มา แซ่บๆ กันครับ
เอาใส่เลย
มา
เอาคำสุดท้ายแล้วครับผม เอาครับ โอ้ย ตากล้องบ่ไหวแล้ว ท้องฮ้องจังแล้ว เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า มาที่ว่าเร็วก็ยัง เพราะว่าลาไปก่อนครับผม เอาครับผม อ๋อ คือหอมเลยว่ะเชฟ หอมเตะดังอีหลีดิ
แม่นดิ
หูเบิดแล้วเนี่ย
ครั้งแรก
หูเบิดแล้วเนี่ย
ติดไฟแล้ว
เอาให้มันเบิด จวดจาดบาดบึ้มให้มันเบิด โอ้ย โอ้โห หอมเลยแท้ละ อ่ะ พอส่ำนี้ก่อน บ่ไหวแล้ว ตากล้องหิวแล้ว